อาจารย์ครับ ที่อาจารย์พูดมาเมื่อกี้นี่คือจระเข้ของเจ้าพ่อลิ้นทองคือตัวสีดำ
ใช่
แล้วผมเคยได้ยินว่ามีอีกตัวหนึ่งอาจารย์
ถ้าจะพูดถึงจระเข้อีกตัวเนี่ย ตัวนี้จะไม่ใช่จระเข้เจ้า
ครับ
ตัวดำเป็นจระเข้เจ้าแต่ตัวเนี้ยสีทอง
ครับ ครับ สีทอง
ออกเหลืองเหลืองเขาเลยเรียกเป็นสีทอง
โอ้
เป็นสี
แล้วจระเข้สีทองเนี่ยครับ ท่านท่านอยู่ที่นี่มานานแล้วเหรอครับแล้วมามาจากไหน
ถ้าเท้าความกันจริงๆเนี่ย
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้มี
ครับ
จระเข้ตัวเนี้ยไม่ได้มีเหตุที่มีคือหลวงพ่อม่อมเนี่ยท่านเนี่ยได้ไปเรียนวิชาเกี่ยวกับจระเข้เนี่ย
ครับ
จากหลวงพ่อช่วงมา
ครับ
แล้วท่านเนี่ยได้เอาไปสอนเนน ตอนนั้นเนี่ยเนนเยอะเนนหลายคน
อ๋อ ฮะ
ท่านก็สอนเนน เนนคนเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเป็นใครแต่เขาว่ามาจากที่อื่น มาจากที่อื่นก็สอนเนนไว้
ครับ
สอนเนนไว้สององค์
อืม
สอนเนนไว้สององค์ด้วยความที่เป็นเนนเป็นเด็กเนี่ยพอสอนไว้เนี่ยก็อยากลองแล้วเผอิญวันนั้นเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยไม่อยู่ไปกรุงเทพก็เล่นน้ำกันก็เด็กวัดหลายคนนั่นแหละแล้วก็มีเนนสององค์ก็ไปเล่นน้ำกันก็อยากจะลองอยากลองวิชา
ครับ
ก็ทำน้ำมนต์มาทำน้ำมนต์กันมาเลยเนนลงไปท่าน้ำไปเล่นน้ำก็โชว์เฮ้ยเดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวกูทำอะไรให้ดู
อา ด้วยความคะนองของเด็ก
ใช่
แต่คงไม่ ไม่ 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 ไม่น่าใช่แบบเด็กเล็ก ๆ เนาะเณรเณรนี่น่าจะ
อ่าก็ก็ก็น่าจะสิบกว่าแล้ว
สิบกว่า พอได้ถึง สิบแปดสิบเก้าวัยรุ่นอะเนาะผมว่าน่าจะวัยรุ่น
วัยรุ่นอ่ะวัยรุ่นอ่ะเออน่าจะวัยรุ่น
เดี๋ยวคนจะบอก เอ๊ะ เณร เฮ้ย เด็ก ๆ เลยเหรอ
อ่า
ไม่ใช่ น่าจะวัยรุ่น เพราะ
วัยรุ่น
เณรได้ถึงเกือบก่อน ยี่สิบ
ก่อนยี่สิบ
อา ครับ
ก็เป็นเนนกันมาสองคนก็ทำน้ำมนต์ก็ลงมาเลยเดี๋ยวจะโชว์ซึ่งการที่จะโชว์เนี่ยไม่รู้หรอกว่าผลลัพธ์มันจะเป็นอะไรยังไง
อา ครับ
ก็ไล่วิชากันเลยอย่างที่เรียนมาแต่ด้วยความที่เป็นเนนเป็นเด็กเนี่ย
ครับ
จิตมันจะนิ่ง
อืม
จิตมันจะนิ่งก็เลยเกิด ไล่คาถาไปเกิดปาฏิหาริย์จริงๆเณรคนกลายเป็นจระเข้จริง
ครับ
ๆคราวนี้ ก็ตกลงกันไปแล้วถ้ากลายเป็นจระเข้มึงก็เอาน้ำมนต์อ่ะ
น้ำมนต์ใช่ไหม
เออน้ำมนต์อ่ะราด
ราดตัวหรืออะไรก็ว่ากันไป
อ่าเพราะหลวงพ่อได้สอนมาแล้วถ้าทำน้ำมนต์เอ่อถ้าจะมึงจะแปลงเป็นจระเข้อะไรอย่างเงี้ย แต่หลวงพ่อก็คงจะบอกมึงอย่าไปทำกันนะแต่ด้วยความเป็นเณรอ่ะ
อืม
คะนอง
ครับ
ก็ทำเลยไล่เวทแล้วดันกลายเป็นจระเข้จริงๆพอกลายเป็นจระเข้เนี่ยด้วยความเป็นเณรเนี่ยตกใจ
อืม
บาดเบิดขันน้ำมนต์เนี่ยหกหมด
อืม
หกหมดทำไงอ่ะไอเด็กพวกนั้นก็กลัวดิเป็นจระเข้ก็หนีวิ่งขึ้นกันหมดเลย
ครับ
อีกคนนึงก็น้ำมนต์ก็หมดไปแล้ว
ทำไงอะ
ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ขึ้นกันหมดหลวงพ่อก็ไม่อยู่
โอ้ในในวัดก็มีหลวงพ่อรูปเดียวที่ที่ที่ทำได้
ที่ทำได้เออ
รูปอื่นพระไม่มีไม่มีไม่มีทำได้เลย
ใช่ เณรก็ไม่กล้าไปบอกใคร
โอ
ก็ไม่กล้าไปบอกใครก็ซุกกันหมด
้ อา
จนตอนเย็นตอนเย็นหลวงพ่อกลับมาก็ไปเรียกเณร
ครับ
เพราะเณรเนี่ยหลวงพ่อกลับมาเนี่ยเณรมันจะต้องไปรับใช้
ครับ
เออต้มนงต้มน้ำอะไรเนี่ยก็เรียกเณรที่ไม่เจอ ไอ้เณรอีกคนนึงก็มาสารภาพ
อืม
ก็เล่าให้ฟังว่าเป็นอย่างนี้โอ้โหแล้วมันมันนานอ่ะช่วงเวลามันนานแล้วไปไหนก็ไม่รู้แล้ว
ได้ตามกันไหมครับอาจารย์
ก็ไม่รู้จะไปตามตรงไหนเออเพราะว่าเณรเนี่ยแล้วก็เด็กเนี่ยมันกลัวกันมันก็ไม่บอกมันกลัวความผิดอ่ะ
อ๋อ ครับ
มันก็ไม่บอกมันก็ปล่อยกันไปเลย
โอ้โฮ
จนหลวงพ่อมาถึงไปหลวงพ่อถามถึงได้บอกพอบอกแล้วมันนานไปแล้วแล้ว จระเข้ตัวนี้ก็เตลิดไปไหนแล้วก็ไม่รู้
อืม
เออเตลิดไปก็ไป หลวงพ่อก็แก้ไม่ได้ ก็ไม่รู้จะทำยังไง เขาบอกหลายวัน หลายวันจนมีข่าวมา ว่าเจอจระเข้ตัวหนึ่งตรงท่าตูม
โอ้ไปเจอที่ท่าตูม
ไปเจอที่ท่าตูมศรีมหาโพธิ์
ครับ ครับ
ศรีมหาโพธิ์ ไปเจอ แต่เขาบอกว่าไอ้จระเข้ตัวเนี้ยมันแปลก มันมีประคตเอวเนี่ยประคตเณรอ่ะ
ประคตเอวของพระที่ที่ที่อ่า
อ่า ผูกผูกอยู่
ผูกที่เอว
เออ ก็ข่าวมาถึงหลวงพ่อหลวงพ่อก็เลยรู้ว่าไอ้เนี่ยคือจระเข้ที่เป็นเณร
อ๋อ
หลวงพ่อก็เลยไป
คืออาจท่านอาจจะรู้ด้วยญาณของท่านหรือสักอย่างหนึ่ง
อ่าก็อาจจะเป็นไปได้
โอ้จระเข้นี้เดี๋ยวถ้าไม่มีรัดประคตแสดงว่าจระเข้ตัวตัวไม่ใหญ่สิไม่ใช่แบบไม่แบบสามสี่ไม่ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนนั้น
อ๋อเป็นตัวจระเข้ตัวเล็กเล็กหน่อย
ตอนนั้นยังอ่านั้นยังเล็ก
อ๋อ
เล็กหลวงพ่อก็ไปไป แต่บางคนก็บอกว่า ไปเนี่ย เอ่อตายแล้ว
ครับ
เพราะว่าอดอาหารหลายวันแต่บางคนก็บอกไม่ตาย
อืม
จริงแล้วไม่ตายหลวงพ่อเนี่ยเอากลับมา
โอ้เอากลับมา
เอากลับมา คือจระเข้ตัวนี้มันเป็นจระเข้อาคม
ครับ
หลวงพ่อก็ใช้อาคมกลับมาแต่แก้ไม่ได้แล้วเพราะมันนานเกิน
อ๋อหมายหมายความว่า แปลงเป็นจระเข้เสร็จปุ๊บเนี่ยต้องมีระยะเวลา
อา
แล้วก็ต้องใช้น้ำมนต์อันนั้นน่ะเพื่อให้กลับคืนมา
ใช่ น้ำมนต์ที่ทำ ใช่
ถ้าเกิดล่วงเลยเวลาไปแล้ว หรือถ้าไม่ใช่น้ำมนต์ที่ทำอันนั้นก็
ก็กลับ กลับมาเป็นคนไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ ก็กลายเป็นจระเข้ไป
ก็กลายเป็นจระเข้ไป
โอ้โฮ อะวิชาก็อันตรายเนาะ
อา
ถ้าเกิดคน
ก็ก็ ใช่ ก็หลวงพ่อก็พาจระเข้ตัวเนี้ยกลับมา
ครับ
กลับมาก็ ก็มาอาศัยอยู่แถวเนี้ย ตรงที่เราอยู่เนี่ย
อืม
คือที่อาศัยของจระเข้ตัวเนี้ย
คือจับกลับมา อย่างงี้มั้ง หรือ
ก็ ก็เรียกกลับมา เรียกด้วยอาคม
คงคง คงได้อาคมอะเนาะ
อาเรียกด้วยอาคมใช่
ผมว่าเนาะใช้อาคมแล้วกลับให้กลับมาที่วัด ในเมื่อแปลงเป็นคนไม่ได้แล้ว
ใช่ แปลงเป็นคนไม่ได้แล้ว ก็เลยเอากลับมาด้วย
โอ้โฮ
เรียกกลับมา ก็ มาอาศัยอยู่เนี่ย บริเวณที่เราอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
เอ่อ ข้างโบสถ์
อืม
ข้างโบสถ์ เพราะว่าตรงนู้นเนี่ยมีตัวสีดำ
ตัวสีดำ
ของเจ้าพ่อ
ครับ
อ่า เอ่อ หากินอยู่บริเวณปากคลอง
ครับ
ตัวนี้ก็เลยให้มาหากินอยู่แถวเนี้ย
อ๋อ
เออ
เป็นตัวสีทอง
เป็นตัวสีทอง ตัวจะเล็กกว่าตัว ตัวดำ
ครับ
มาอยู่ตรงนี้ เพราะว่าใต้ถุนโบสถ์เนี่ย มันจะมีโพรง
แต่ก่อนใช่ไหม แต่ก่อน
แต่ก่อน
แต่ก่อนนี้ ใต้ถุน หมายความว่า อ่า ใต้โบสถ์ใต้โบสถ์
ใต้โบสถ์เนี่ยใต้โบสถ์ทำไม
มีโพรงเขาเรียกวังเหรอ
มัน
เขาเรียก
เอ่อ คือด้วยความเป็นจระเข้เนี่ย เขาจะอาศัยอยู่ในโพรง อยู่ในถ้ำ อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เขาขุดถ้ำ
ใช่จระเข้เขาจะขุดเอง
อ๋อขุดถ้ำเขาจะขุดเองอ๋อ
เขาจะขุดเอง ขุดไป
อยู่ใต้โบสถ์หลังนี้แล้วรู้รู้
อยู่ใต้โบสถ์โบสถ์หลัง
แล้วรู้ได้ไงว่าอยู่ใต้โบสถ์ครับ
คือโบสถ์หลัง
มีคนเจอเหรออาจารย์?
เอ่อ โบสถ์หลังนี้เนี่ย น้าผม น้าผมบวชตอนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ
ครับ
รุ่นเดียวกันน้ายืนเนี่ย
ครับ
บวชแล้วมาท่องหนังสือกัน ตอนเย็น ๆ เนี่ยจะได้ยินเสียงปลาลิ้นหมาร้อง
ปลาลิ้นหมาร้อง
เออ ปลาลิ้นหมาเนี่ยมันจะเป็นปลาชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่ในน้ำเนี่ย
ครับ
แล้วมันชอบร้องตอนเย็น ๆ เขาอยู่ในโบสถ์กันเนี่ย เขาได้ยินกันหมดว่ามีปลาลิ้นหมาร้อง ก็แสดงว่าใต้โบสถ์เนี่ยก็จะเป็นโพรง
อ๋อ คือใต้โบสถ์ไม่ใช่ดินแล้ว มันจะต้องมีแบบช่องเข้าไป
อามันจะมีโพรงใช่
อ๋อ ได้ยินเสียงปลาลิ้นหมา
ได้ยินเสียงปลาลิ้นหมาร้องเป็นโพรงมัน
อ๋อ
มันมีโพรง แสดงว่าจระเข้ตัวเนี้ย
ครับ
คือขุดเข้าไป ขุดไปอาศัยอยู่
อ๋อ
เอ่อ ก็อยู่ในบริเวณแถวนี้
ครับ
เอ่อ ก็อยู่ไป ก็ไม่ ไม่ ไม่ค่อยมีคน มีคนเจอเท่าไร แต่ก็มีคนเห็นอยู่
ครับ
ว่า ว่าจระเข้ตัวเนี้ยอยู่แถวนี้
อา
เออ พอผ่านไประยะหนึ่งเนี่ย คนก็ไม่ค่อยได้เห็นแล้ว
ครับ
น่าจะหลายปี น่าจะสักก่อนผมบวชอะ ก่อนผมบวชม
ครับ
มีคนเจอ ผมบวชก็เกือบ สามสิบ ปีแล้วเนาะ ก็ตรงนั้นก็น่าจะสัก สี่สิบ ปีอะ
ครับ
มีคนเจอ เขามาทอดแหกันอยู่บริเวณแถว ๆ เนี่ย
เนี่ยก็แถวนี้แหละ <chuckles> แถวนี้เลยใช่ไหมแถวนี้
เออแถวนี้แหละ ทอดแหลงไป ก็ไปคุม ไปติดตอ
อ๋อ หมายความว่าเราอยู่บนเรือ
บนเรือแล้วก็ทอดลงไป
แล้วก็ทอดปึ้ม
ก็ดึง ดึงเสร็จปุ๊บเอ้ยติดต่อเว้ย
อ๋อ เหมือนติดตอไม้
อ่า
ติดรากไม้อะไรข้างล่างอา
ติดต่อไม้อ่า
ครับ ๆ
ก็ดำลงไปพอดำลงไปเนี่ย คนที่ทอดอ่ะดำลงไปก็รู้แล้ว ว่าไม่ใช่ตอ
คง คงไปคลำเจออะไรสักอย่าง
คำไปค่ะคงไปคำเจอ
คงไปคลำเจออะไรสักอย่าง รูปลักษณะมันแปลก
ใช
ๆ มัน่ไม่ใช่ตอไม้
ใช่ เขาก็เลยอีกคนหนึ่งอ่ะ คนหนึ่งไปเขาก็ลงไป
ครับ
ลงไปเสร็จคงจะไปจับโดนอะไรตรงไหนอ่ะ
ครับ
ก็พรวดเลย ทะลึ่งพรวดลงไปแหเหอขาดกระเด็นหมดเลย
โอ้โฮ
เออพรวดออกไปแบบพรวดพุ่งออกไปเขาเห็นพุ่งออกไปกลางน้ำอ่ะ
ครับ
ทุกคนก็รู้แล้วว่าเป็นอะไรเก็บเก็บเก็บกลับกันหมดเลยอ่าอันนั้นอ่ะเขาก็ดึงรู้ว่าเฮ้ยตัวนี้ยังอยู่
ครับ อืม
ไอ้ตัวนี้ยังอยู่
ไม่ ไม่ ม ไม่ คงไม่ใช่ตัวเงินตัวทองแหละน่าจะน่าจะใหญ่กว่านั้น
ไม่ใช่แล้ว ใช่
อ๋อครับ
ใหญ่กว่าเพราะ ตอนนั้นอ่ะตอนที่เจอตอนแรกอ่ะคือตัวไม่ใหญ่
ครับ
แต่ตอนเนี้ยตอนเมื่อสักประมาณ สามสี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยน่าจะใหญ่แล้ว เพราะใช้เวลาเวลานานแล้ว
โอ้โฮ โอ้จระเข้อายุยืนเนาะ อายุยืน
ใช่อายุยืน
ถ้างั้นครับ
พอหลังจากนั้นเนี่ย
ครับ
ก็ไม่มีใครได้เจอ พอหลังจากนั้นมาผมบวชละบวชตอนนั้นบวชได้สักหลายพรรษาแล้ว ก็มีผักตบชวาเนี่ยเต็มแม่น้ำไปหมดเลย
ครับ
เต็มแม่น้ำหมดเลยก็มีกำนันชาวบงชาวบ้านทหงทหารเนี่ยมาช่วยกัน
ครับ
เออมาช่วยกันเอาผักตบชวาขึ้นข้างตลิ่งก็มีแมคโครมา มีทหารมา เต็มแม่น้ำไปหมดเลยทหงทหารก็เล่นน้ำกันด้วยอะไรด้วย ก็สักสักช่วงบ่าย ช่วงบ่ายผมก็เข้ามามาดู มาดูเออมาดูผมก็ยืนอยู่ ยืนดูเขาเอาขึ้นขึ้นเสร็จปุ๊บพักเดียวเลย ผักตบชวาที่มันแน่น แน่นในในในลำน้ำเนี่ย
คือแน่นเขียวไปทั้ง ทั้งแม่น้ำปราจีนตรงเนี้ยแน่นหมดเลยครับ
ทั้งลำน้ำเลยใช่ใช่ช่วงเนี้ยแน่นหมดเลย
ครับ
อยู่ๆเนี่ยมันก็มีไพรขึ้นมา
ไพลนี่คือ
เหมือนเหมือนเป็นไพรลูกน้ำเออ
ลูกน้ำเหรอลูกลูก อา
พุ่งพุดขึ้นมา ผักตบชวาเนี่ยมันก็แตกเป็นวงกว้าง คราวนี้ไอ้คนข้างบนเนี่ยมันก็เห็นกันแต่ไอ้คนในน้ำไม่เห็น
อ๋อ ไอ้ข้างบนมองมันเห็นนี่มันอยู่มุมสูง
มันมองมันเห็นใช่
มองลงมา
ผมก็อยู่ข้างบนผมก็เห็น
พรุบ พรุบ
เสร็จปุ๊บผมก็มองหน้ากับตาชิน ตาชิน
อา
ตาชินก็พักเดียวตาชินก็ตะโกนเลย
โวยวายแล้วเดี๋ยวเนี้ย
เออกำนงกำนันเนี่ยกำนันเก่งเราเนี่ย
อา
โอ้ยเฮ้ยขึ้นขึ้นขึ้นก็บอกทหารขึ้นไอ้พวกทหารไม่รู้เรื่องกูก็ไม่สนใจ
อา
กูก็ไม่นะกูก็เก็บบอกให้ขึ้นขึ้น ไม่โคไม่โคกำลังทำงานอยู่
ครับ
พอไผ่ขึ้นเสร็จปุ๊บบอกให้ขึ้นไม่ขึ้นมันก็มีแบบเหมือนพุ่งเข้าไปอ่ะแหวกแหวกผักตบชวาเนี่ย
แหวกผักตบเป็นทาง
เออแหวกเป็นทางไปเลยยาวเลย
โอ้โฮ ผัก ผักตบหนานะโอ้โฮ
ใช่
มันต้องแบบ
แหวกยาวเลยโอ้โหบอกมึงรีบขึ้นทีก็ด่าลั่นเลยขึ้นก็เลยขึ้นกันหมดเลยทุกคนไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ข้างบนน่ะมันรู้
ครับ ครับ ครับ
แล้วทุกคนก็คิดว่าน่าจะใช่แหละ ไม่คงไม่โขกลับกันหมดเลยคนนี้
อืม
ไม่ไหวคือแบบเลิกเลิกเลยเลิกเลยเลิกเลยไม่มีใครกล้าลงอีกเลย
เลิกเลย ไม่มีใครกล้าลง <chuckles>
คือ ก็จะมีพวกทหารน่ะ
ครับ
มาถามเกิดอะไรขึ้นทำไมเนี่ยนะ คือเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยเราเอาแล้วทำไมอ่ะ เฮ้ยแถวเนี้ยมีประวัติ
อ๋อ
มีประวัติคือแถบเนี่ย จะเป็นของตัวนี้ถ้าแถบนู้นจะเป็นของตัวนู้น
อา อ๋อ อยู่ อยู่คนละโซนกัน
อยู่คนละโซนกัน
ถ้าตัวสีดำของพญาจระเข้ ส่วนพ่อลิ้นทองอยู่ฝั่งโซนนู้น
อยู่โซนนู้นอยู่โซนศาลเจ้าอยู่ปากคลอง
แต่ถ้าเกิดโซน โซนโบสถ์
โซนโบสถ์มาทางนี้
วัดกระแจะ เป็นของตัวสีทอง
อ่าใช่
จระเข้อาคมของหลวงพ่อละม่อม
ใช่ใช่
ที่เป็นเณร
ใช่ถือว่าเป็นจระเข้อาคมอีกตัวที่แบบ กายจระเข้
โอ้ อาจารย์ครับ แล้วหลังจาก ส เณรใช่ไหม เณร เณรที่แปลงเป็นจระเข้แล้วไม่สามารถกลับคืนมาได้เลยเนี่ย
เนน เออ
แล้วยังมีอะไรอีกไหมครับอาจารย์ ที่จะเรื่องจระเข้
ที่ฟังมาเนี่ยคือเหมือนกับหลวงพ่อแกก็เสียใจ
ครับ
เพราะแกก็รักไอ้เนนคนเนี้ย
ครับ
เออแกก็เลยเขาบอกว่าหลังจากนั้นแกก็ไม่เคยสอนวิธีเนี้ยกับใครเลย
อ้าว แล้วเสือเท้าอะ
เสือเท้าเนี่ย เขาก็บอกว่าไอ้เนนคู่กันเนี่ยน่าจะเป็นเสือเท้า
อ๋อ เหรอครับ
ไอ้สอนคู่กันมาเนี่ย อื
อ๋อ
ม
คือน่าจะเป็นลุง ท เสือเท้านี่แหละ
เสือเท้าเนี่ยที่เรียนคู่กับไอ้เนนเนี่ย
ที่เรียนคู่มาอีกคนหนึ่งเป็นจระเข้ไปแล้วแต่เสือเท้าไม่ได้เป็นจระเข้
เออ เออ ไม่ได้เป็นเออ
อ๋อ โอ้โฮงั้นมีแสดงว่ามีเสือเท้าคนเดียวที่
นั่นแหละ
ตอนนี้ที่ได้เรียนวิชาจระเข้จากหลวงพ่อม่อมมา
ใช่ที่ได้เรียนแต่ส่วนคนอื่นเนี่ยตาตี
ครับ
เออตาตีเนี่ยที่ว่า
อา ที่ลงไปในน้ำแล้วว่ายน้ำไม่เป็นก็ลอยน้ำได้อะไรนั้นได้
เออ อันนั้น อันนั้นแปลงเป็นจระเข้ไม่ได้หลวงพ่อไม่ได้สอนแต่ว่าหลวงพ่อเนี่ย
อา ครับ
เรียนให้ให้ของ
อา
ที่สามารถแบบมึงไม่ต้องจมน้ำอ่ะไม่จมน้ำเนี่ยเออ
ครับครับ แล้วทน ทน ทน เขาเรียกทนปืน ทน
เอาเหนียวด้วยเหนียวด้วย
เหนียวด้วยที่แบบโดนรุม โดนอะไรมาไม่เป็นอะไร
อ่า
แล้วลอยน้ำได้ด้วยอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ หลวงพ่อก็จะสอนอยู่ไม่กี่คน
ครับ
ที่ที่ที่ทำให้เพราะว่าหลวงพ่อบอกว่า
อืม
มันไม่เจริญ
อื
อืมคนที่ทำมาหากินเนี่ยเขาจะไม่สอนเลย
ม ครับ
ไม่สอนเลยแต่ถ้าใครที่ได้สอนวิชาอะไรพวกนี้ไปอ่ะ
ครับ
ส่วนใหญ่เป็นเสือหมด
เป็นเสือนี่คือเป็นโจรอะเนาะโจรอะเนาะ
เป็นเสือเป็นโจรเป็นอะไรเออดื้ออะไรเงี้ย
ครับ
นอกนั้นหลวงพ่อจะไม่สอนเลย
ๆ อืม
ก็เคยถามตาเหลา หลวงเหลาอยู่กับหลวงพ่อมาเนี่ยสอนบ้างไหม
ครับ
โอ้หลวงพ่อบอกว่ามึงทำมาหากินมึงอย่าไปเรียนเลย
อา ครับ
นั้นรวมนั้นรวมอยู่กับหลวงพ่อมาได้เรียนไหมรวมบอกหลวงพ่อก็ไม่สอน
อืม
พวกทำมาหากินท่านจะไม่สอนเลย
อืม
ท่านก็จะสอนพวกดื้อๆเกๆ
ดื้อ ๆเนาะ เหมือนเอาไปป้องกันตัวผมว่า
เออ แต่มีอยู่คนหนึ่ง มีอยู่คนหนึ่งแกอยู่แถวแถวสัปปะโคน
ครับ
ซึ่งเป็นน้องของผู้ใหญ่แถวๆเนี้ย
ครับ
แกก็ได้วิชาไป
วิชาจระเข้เนี่ยนะ
ผมไม่แน่ใจว่าได้วิชาจะไม่ได้ได้วิชาอื่น
วิชาอื่น
ได้วิชาอื่นตาทับเนี่ยเสือทับเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยได้ไป
ครับ
แล้วก็มีอีกคนหนึ่งน้องผู้ใหญ่ยศได้ไป อยู่แถวสัปปะโคนแต่ไม่รู้ตอนนี้ยังอยู่หรือเปล่า
อืม
ได้ไป
ก็คงเป็นตำราเดียวกับหลวงพ่อช่วงนั่นแหละผมว่าใช่ไหมครับอาจารย์
นั่นแหละ ท่านท่านเรียนมาจากหลวงพ่อช่วงอ่ะ
พ่อช่วงนั่นแหละ
ไปอยู่ตั้งปีสองปีเนาะ
ครับ
ก็น่าจะได้มาหลายวิชาแหละ
อืม
อืมก็เรียนมา การที่วัดกระแจะเนี่ย มีจระเข้ได้ถึงสองตัวเนี่ย มันไม่ธรรมดา
ครับ
มันเป็นการ สัญลักษณ์นะจระเข้เนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์
อืม
มีแล้วมีถึงสองตัวเนี่ยแสดงว่าวัดกระแจะเนี่ยต้องมีความอุดมสมบูรณ์แค่ไหน
ครับ
การที่มีจระเข้หนึ่งตัวเนี่ยจระเข้หนึ่งตัวจะต้อง มีอาหารให้เขากินเนี่ย
ครับ
เท่าไหร่ แต่เนี่ยมีถึงสองตัว
อืม
ความอุดมทางด้านน้ำมันก็มีความเยอะ
ครับ
ก็เลยเป็นลักษณะว่า ความเจริญ ความอุดมสมบูรณ์เนี่ยถ้าใครได้มาเที่ยว ใครได้มาไหว้พระ
ครับ ครับ
ลักษณะเนี่ยมันก็จะจะประสบความสำเร็จ ในเรื่องของ
อืม
การขอ
ครับ
เอ่อการทำความดี
ครับ
ถ้าเรา ที่วัดเนี่ย มีทั้งจระเข้ด้วย
ครับ
แล้วก็ยังมีพระประจำวัดอีกหนึ่งองค์คือหลวงพ่ออู่ทอง
ครับ
หลวงพ่ออู่ทองเนี่ยชื่อท่านเนี่ย คือด้วยความอู่ทองอ่ะอู่ข้าวอู่น้ำเนี่ย
ครับ
แสดงว่าแถบเนี้ย ต้องมีความอุดมสมบูรณ์มาก
อืม
เหมาะที่จะเป็นการที่จะไหว้พระสวดมนต์ขอพร
ครับ
เจริญภาวนา
อืม
ก็อยากจะชวนญาติโยมนะได้ได้ได้มาทำบุญกันได้มาศึกษา เพื่อ มีวาสนา
ครับ
มีวาสนาก็จะ ได้เห็นได้รู้
<laughs>
<laughs> ในเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่าที่เนี่ย มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายอย่าง
ครับ ครับ
ที่ทำการ ให้เราได้เคารพศรัทธา
ครับ
ได้บูชา แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เรา คนไทยชาวพุทธเนาะ
ครับ
หนีไม่พ้นวัดอยู่แล้ว
ใช่ครับ
มาไหว้พระกัน
ครับ
ไหว้พระมาสวดมนต์
อืม
ทำจิตให้ ผ่องใส
ครับ
เออทำจิตให้ผ่องใส
<laughs>
เรื่องอื่นมันก็จะเข้ามาเอง
ครับ
ขอขอฝากขอเชิญชวนไว้แค่นี้
ครับผม วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ พระอาจารย์มาก ๆ เลยครับขอบคุณครับ
สาธุสาธุ
พายันแดงหลวงพ่อละม่อมไม่ไหว คลาดแคล้วปลอดภัยในชีวิตนี้ พุทโธพุทธังจังนังพุทธังอรหังพุทโธแรงดีแบบนี้ไม่ต้องห่วงคืนนี้ปังปังไม่ระคายนังผ้าแดงคุ้มครองไม่ต้องระวัง ปังปังไม่ระคายนังข้ามผ่านทุกปัญหาด้วยพลังผ้าแดง